สวัสดีครับ อยู่กับผม OHM Saxophone นะครับ มื้อนี้ สิมา รีวิวแซก Golden Blue นะครับ แซกตัวนี้ผมได้มาในราคา ประมาณในราคา 8,000 บาท 8,000 บาทถ้วน ผมซื้อมือสองมานะครับ มือหนึ่งผม จำบ่ได้นะครับ ผม จำบ่ได้ว่ามันเท่าใดนี่แหละครับ ประมาณหมื่นกลางๆนี่ครับบ่ถูกบ่แพงนี่แหละครับ ก็พอใช้ได้อยู่ เสียงก็ม่วนๆครับ ประมาณนี้ แซกตัวนี้ ครับ ที่มาของมัน แซกตัวนี้ก็สิแบบว่า ซื้อต่อมาจาก อาจารย์ต้นดอกแคมิวสิกเลยครับ อาจารย์ต้น หรือว่าคุณพ่อต้น ดอกแคมิวสิกครับ ผมเอามาเป่า หมอลำครับ ผมบ่ได้เป่า ผมเอามาเป่าหมอลำครับ ผมบ่ได้เป่าแบบพวกแจ๊สพวกอิหยังจั่งซี้ ครับ เดี๋ยวสิลองเสียงให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเป่าให้เบิ่งจักท่อนหนึ่งนะครับ ผมลองเสียงจักคราวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ผมเป่าบ่ทันคล่องบ่ทันเก่งปานใดก็พยายามฝึกพยายามหัดอยู่ตลอดนะครับผมก็สิมาเป่าท่อน เป็นท่อนของแซ็กโซโฟนครับของเพลง ผ้าไหมที่อ้ายลืมนะครับผมสิมาเป่าให้ฟังจักท่อนหนึ่งครับ มาฟังกันเลยครับ
ยังคง จะหมอลำโมในงานไอ้ป่านั่งชม โอ้ยผมละพะเที่ยวงานไม้ช้ำใจแล้วพะเที่ยวขอนแก่นไอเปลี่ยนละผู้ใดคงแค่นปีไกลไอคงแค่น้องปีหกสองไอควงกันไปเที่ยวเห็นต้นตาไอห้องกันกอดเกี้ยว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 คงลืมน้องรักสลาย งานผ้าไหมก็ไปด้วยกันไอคงลืมมันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนงาย
โอเคครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ ครับผม ครับผมขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับ ก็พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ